ายแม่หมดเลยเอาแม่ออกมาขายหมดเลยบางคนก็แสดงความคิดเห็นสุดยอดลูกเอาที่สบายใจเลยไอ้หนุ่ยเอ้ยนะฮะถูกแม่ตีไหมเนาะถ้าแม่มาเห็นเนี่ยนะฮะก็โลกโซเชียลก็ชื่นชมนะเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าขำๆสนุก
น่ารักอะ
เขายังอยู่ไหมเด็กคนนี้
สนุกแล้วก็สะท้อนมา อะไรนะ
ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
อ๋อนึกว่าโดนแม่เพ่นกระบาลแล้ว
ค่ะ
น่ารักน่ารัก
ค่ะ
ครับ
พักครู่เดียวครับแต่ว่าช่วงหน้าไม่น่ารักแล้วเป็นเหตุการณ์ที่อเนจอนาถใจเหลือเกินนะฮะลิงที่ลพบุรีปีนเสาไฟโดนไฟดูดมือไหม้หายไปกระดูกโผล่มาแบบนี้แหละฮะ
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่า คุณจะเลือกอาหารที่มีคุณค่าที่สุดให้ลูกเสมอ เพื่อให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรง แต่ทราบไหมครับ ว่ายังมีพ่อแม่อีกหลายล้านคนที่ไม่มีโอกาสเช่นคุณ พวกเขาต้องเห็นลูกทรมานจากความหิวโหยและเจ็บป่วยจากโรคขาดสารอาหารรุนแรงเฉียบพลัน น่าเศร้าครับ โรคนี้ได้ฆ่าชีวิตเด็กๆไปแล้วกว่า2 ล้านคน ในฐานะพ่อคนหนึ่ง ผมรู้สึกเป็นห่วงเด็กๆที่ตกอยู่ในสถานการณ์อันโหดร้ายนี้ พวกเขา ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน และคุณ สามารถหยุดความสูญเสียนี้ได้ด้วยหนึ่งทางออกง่ายๆนี่คืออาหารบำบัดฉุกเฉิน ที่อุดมไปด้วยวิตามินและสารอาหารที่จำเป็น ซึ่งจะต่อลมหายใจของเด็กๆช่วยให้พวกเขามีชีวิตรอดและอยู่บนโลกนี้ต่อไปได้ โปรดบริจาคตอนนี้ เพื่อช่วยยูนิเซฟ จัดส่งหนึ่งทางออกง่ายๆนี้ไปช่วยให้เด็กอีกหลายล้านคนรอดชีวิต เพียง300 บาทของคุณสามารถซื้ออาหารบำบัดฉุกเฉินได้24 ซองในไม่กี่สัปดาห์ เด็กๆจะหายจากโรคนี้และกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง พิมพ์ U2 ส่ง SMS มาที่ 4712300 ถึง 31 ตุลาคมนี้ เพียงเท่านี้คุณก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้เด็กๆรอดชีวิตและเติบโตต่อไป ขอบคุณครับ
วันนี้อีกยาว มั่นใจทั้งวันกับผมหอมด้วย ใหม่ Sunsilk Natural Perfume Blossom Hydrangea and Pear ผสานน้ำหอมระดับพรีเมียม ให้คุณสดชื่น พร้อมกลิ่นหอม ติดผมตลอดวัน ไม่ว่ากิจกรรมจะเยอะแค่ไหน ใหม่ Sunsilk Hydrangea and Pear
ปวดหัว เป็นไข้ ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวด ลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ลุ้นทองกับ KFC ไก่ให้โชค เพียง 239 บาท ตั้งแต่ 26 สิงหาคม ถึง 29 กันยายนนี้
ชีวิตวิถีใหม่ ต้องระมัดระวังอยู่เสมอ ผมเพิ่มการใส่ใจด้วยโคยูวันสูตรเฉพาะตราหมอเสง มีส่วนผสมของกระชายขาวขมิ้นชันและสมุนไพรหลากชนิด โคยูวันสูตรเฉพาะตราหมอเสง โคยูวัน
เราสองคนเลือกเนสกาแฟ Blend and Brew
ซองนี้เท่านั้น
จากเมล็ดกาแฟคั่วบดละเอียด หอมกลิ่นกาแฟแท้
ๆรสชาติกลมกล่อมไม่เหมือนใคร เนสกาแฟ Blend and Brew ซองเดียวที่เราเลือก
ซองโปรดของทุกคน
บิ๊กไบค์ให้ติ้งได้เท่านี้ ให้เต็มที่แล้ว
หยุดบิ๊กไบค์เราให้ได้เต็ม 100% เลยค่ะ
เฮ้ยเต็มร้อยมันมีที่ไหน
มีบิ๊กไบค์ให้วงเงินเต็ม 100% เลยนะคะ ที่ Car for Cash
เป็นห่วงแม่อุ้ยที่เชียงใหม่ เป็นห่วงพี่มุกที่เกาะเต่าเป็นห่วงบังเลาะที่พังงา เป็นห่วงพี่สมพรที่ตราด เป็นห่วงน้องเต้เป็นห่วงพี่หมอเป็นห่วงคนไทยทั่วประเทศขอให้ผ่านวิกฤตไปได้อย่างปลอดภัย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยห่วงใยเมืองไทยก้าวไปด้วยกัน
อร่อยอย่างเดียวพอเหรอ
ฉีกสิ่งที่เคยเชื่อไมโลสูตรน้ำตาลน้อยกว่าแคลเซียม2เท่ามีส่วนผสมของมอลต์นมโกโก้ ไม่ใช่แค่อร่อยแต่ประโยชน์เต็มกล่อง
อร่อย
ลองเลย
ลุ้นทองกับ KFC ไก่ให้โชคเพียง239 บาทตั้งแต่ 26 สิงหาคมถึง 29 กันยายนนี้
เลดิ อร่อยเต็มคำมันฝรั่งแท้รสชาติโดนใจทุกซอง ใหม่เลรส spicy Korean ราเมง อร่อยซีดสไตล์เกาหลี เลชวนฟินกินเที่ยวทิพย์
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะไม่แพงนะคะเพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะอย่างหลอด70 กรัมเนี่ยช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ6 เดือน 6 เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
ไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันอาจทำให้ผมอ่อนแอขาดร่วงง่าย หยุดทำร้ายผมขาดร่วงด้วยใหม่ Dove Micellar Anti Hair Fall เนื้อแชมพูใสผสาน micellar และแคลเซียม complex ช่วยฟื้นบำรุง
เส้นผมอ่อนแอเปราะขาดให้ดูแข็งแรงช่วยลดผมขาดหลุดร่วง 98% ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ใหม่ Dove
สนับสนุนโดย PEA การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Essence Expert Care ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้นผสมสารปรับผ้านุ่ม
กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะฮะมาดูเหตุชาย